ก็สวัสดีเพื่อนๆและน้องๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผม อยู่กับเกม Rush Royale กับช่องของ NooBTiew Channel นะ ก็ตามคำเรียกร้องอีก อี พี หนึ่ง ก็จะมาสาธิตการเล่น Talent ฝั่งขวาของไอตัวหมัดนะ หรือขอเรียกว่าไอหัวเขียวแล้วกันเนาะ มาเดี๋ยวมาอธิบายความสามารถของมันก่อน วิธีเล่นของมันก่อนก็คือ เมื่อเราเอาตัวไอตัวหมัดรวมกันหรือเอาตัวเยลลี่กินไอตัวหมัดก็แล้วแต่นะ มันก็จะการทำการ random ใบ clover สีเขียวเนี่ยให้สามใบ ให้กับไอตัวหมัดตัวอื่นๆเนาะ แล้วเวลาเราสะสมใบ clover ครบอะไรอย่างเงี้ย เวลาติด skill damage ก็จะเพิ่ม เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อใบ clover ที่เราสะสมได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติติดเอฟเฟกต์ไอหัวเขียวอีก ก็จะเพิ่ม Attack Speed อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสะสมแบบไอ clover เกินหกหรือมากกว่าหกอะไรเงี้ยหกหรือมากกว่าหก ก็จะมีโอกาสติดไอ skill หัวเขียวเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค เซตที่ใช้ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเปลี่ยน talent ของไอตัวผีเสื้อเป็นฝั่งขวาเหมือนกัน จะได้ตีแรงๆนะ เน้น damage ไปเลย โอเค ไป เหมือนเดิมไปสุ่ม co-op กันที่ ด่านสิบ เพราะว่าเราสาธิตเนาะ เราไม่ได้ฟาร์มอะไรมากมาย ก็เหมือนเดิมนะ เอ่อ wave แรกเนี่ย ไอ้บอสตัวแรกเราไม่ต้องทำอะไรมาก เราลงตัวให้เต็มกระดานไปก่อน แล้วเราจะได้มาจัดถูก ดูยังไงตานี้ก็ชนะนะ เพื่อนฝั่งตรงข้ามโหดด้วย เดมอน เม็ดสีม่วง โอเค โอ้โห มวยออกมาตัวเดียว ไอตัวหมัดออกมาตัวเดียว แรกๆคือเรา เน้น เน้นเอาผีเสื้อ อัพเหลี่ยมไอตัวมวยก่อนนะ ไอตัวหมัดก่อนแล้วกัน เขาเรียกหมัดนั่นแหละ เรียกมวยมันดูแปลกๆ แต่ติดเรียกมวย โอเค ไอ้พวกดาบไอ้พวกจอกออะไรเงี้ยแรกๆไม่ค่อยจำเป็นก็ผสมไปก่อน โอเค มา หลังจากนั้น เราก็จะมา เริ่มเก็บ stack กัน นะ อืม อืม เนี่ยอย่างสมมติวิธีเก็บ stack ของพี่ใช่ไหมแบบ ก็เอาไอ้โจ๊กแดงก๊อปไอ้มวยไว้ ก๊อปไอ้หมัดไว้อ่าฮะ แล้วก็ ทำการเอามันผสมกัน เห็นปะมันก็จะเด้งไอ้ใบ clover แบบสุ่มมาให้สามใบสามตัว เราก็ผสมไปอีกเนี่ยเห็นปะ เราก็ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะ ปึ๊บสวย โอ้โห โหยรอดรอดเฉย โอเคหลังจากนั้นเราก็จะมา ทำการ สะสม stack ของไอตัวหมัดกันนะเราจะได้แบบ เป็นไอหัวเขียวสักทีแรกๆมันจะไม่เป็นหัวเขียวนะมันต้องแบบว่าสะสมใบ clover อย่างน้อยให้เต็มก่อน โอ้สวย ถือว่าไม่น่าเกลียด เนี่ย เราก็เอาไอ้มวยไอ้ตัวหมัด ผสมกันปุ๊บ เป็นการเก็บ stack ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เอาไอ้โจ๊กแดง ก๊อปไอ้หมัดไว้แล้วมาผสมกันเหมือนเดิม นี่เห็นปะ พอสมมุติว่าไอ้ clover มันเต็มสี่ มันจะมาสังเกตตรงไอ้การ์ด mana ด้านขวาล่าง ไอ้ซ้ายล่าง ตอนนี้มันเป็นเลขสองใช่ไหม พอครบไปสองตัว เนี่ย เราต้องทำตรงเนี้ยให้มากกว่าหก หกขึ้นไปหรือมากกว่าหก มันจะมีโอกาสติดไอ้หัวเขียวเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้เราก็ เล่นแบบเดิมได้เลย เอา ลืมดูบอสออกมา โดนลดเหลี่ยม เนี่ยหลังจากนั้นใช่ไหม เราก็ ทำแค่เพิ่มเหลี่ยมกับเก็บ stack ของไอ้หมัดไปเรื่อยๆพอ เนี่ยอย่างสมมุติเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยใช่ไหม เราไม่ต้องการเดี๋ยวเราจะรวมกัน แต่เดี๋ยว เนี่ยเราก็รวมไปเลย บัฟ เห็นปะ stack มาสี่แล้ว อีก อีกสอง ขออีกแค่สอง มันจะมีโอกาสเป็นในหัวเขียวมากขึ้น ก็เดี๋ยวขอตั้งใจเก็บ stack แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็อยู่ที่ skill play การเล่นของแต่ละคนเนาะว่าแบบว่าจะเพิ่มเหลี่ยมเอาไอ้โจ๊กแดงเพิ่มเหลี่ยมตอนไหนหรือว่าจะเก็บ stack ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย Damage ก็ ทำเล่นไป สามแสนอยู่นะ แรงสุดอะ เดี๋ยวดูตอนที่แบบ เก็บ stack ครบอะไรอย่างเงี้ย น่าจะโหดกว่านี้ ช่วงนี้ก็ห่างหายกับการลงคลิปไปหน่อยนะ พอดีงานเยอะมาก เยอะแบบเยอะสุดๆ ถ้าสมมุติในกระดานเรามีไอตัวหมัดเยอะอย่างเงี้ย การเก็บ stack มันก็จะช้านิดนึง แต่ damage ที่ได้มาก็ถือว่าโอเคนะ ต่อยทันอยู่อะ นี่หกแล้ว เนี่ยพอครบหกมันจะมีโอกาสติดไอหัวเขียวแบบเนี้ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะในกระดานหัวเขียวบึ้ม โอ้โห เกลียดไอ้บอสหมากฝรั่งอะ โคตรเกรียน โอเค หลังจากนี้ก็แล้วแต่เราแล้วนะว่าเราจะเพิ่มเหลี่ยมหรือว่าเราจะเก็บ stack เนาะ เพราะว่ามันหกแล้ว โอกาสที่มันจะติดไอ้หัวเขียวเพิ่มขึ้นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดเก็บไปเรื่อยๆ เก็บ stack ไปเรื่อยๆ damage มันก็จะแรงนะโอ้น่าจะโดนไอ้ Assassin ฟันทิ้งสักตัวหนึ่งแหละ เราต้องลงตัวไว้ก่อน ให้มันมีเป้าหมายในการเลือกฟันทิ้งเยอะๆหน่อยนะ ถ้ามันฟันตัวแบบโห ตัวที่ stack เต็มๆอะไรอย่างเงี้ย เสียดายแย่ เฮ้ย ทำเล่นแรงจัด แรงกว่าฝ่ายตรงข้ามมาเอาดิ Assassin ฟันไม่ทันนะ เอาเรื่อง มาฮะ โอ้โห ไม่มีตัวห้าเหลี่ยมสักตัวเลย เฮ้ย แรงสุดมีหกเจ็ดแสนอยู่นะ เมื่อกี้นั่งดู damage อยู่ เล่นยังไงต่อดี เดี๋ยวรอผ่านบอสก่อนแล้วกันเนาะ แล้วค่อย ผสมอะไรต่อ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากให้แบก ก็แชท Facebook มาข้อมูล Facebook อะไรอยู่หน้าวอนะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ โอ้โห โดนสลับไปตัวหนึ่ง แต่เป็นตัวที่แบบสำคัญด้วยนะ อืม ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเล่นไอตัว หมัด talent ฝั่งขวาก็คือหัวเขียว ถามได้ว่า damage แรงไหมก็แรงอยู่ เล่นยากกว่าฝั่งซ้ายไหมก็ มันลำบากตอนเก็บ stack แรกๆนิดนึงอะ พอเก็บ stack มาครบหกใช่ปะ ทีเนี้ยก็สบายแล้วอยู่ที่มันอยู่ที่ระบบแล้วว่ามันจะสุ่มให้เราติดมากน้อยแค่ไหน เนาะ อันนี้เราก็ เนี่ยตะกี้โอ้โหเก้าแสนหลุดมาอยู่นะทำเล่น ไอ้ตัวของเข้ามาเยอะแล้ว มาดิอย่างโหดนะครับน้อนๆ ทีนี้ก็ลุ้นตอนบอสออกนะขอให้แบบ มันกลายเป็นในหัวเขียวเยอะๆฮึบ โอ้โหเอาเรื่องอยู่ เป็นหัวเขียวหลายตัวอยู่ ดูทำเล่นน่ะ damage แรงกว่า Demon Hunter ที่ไอเม็ดม่วงอ่ะเอาดิ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นไอ หมัด talent ฝั่งขวาหัวเขียวนะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย ก็เหมือนเดิม จะขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เพราะเดี๋ยวจะดูโฆษณาเพื่อเก็บเหรียญเพิ่มนะ ใครอยากจะให้แบกก็แชท Facebook มาเนาะ ยัง แบกเหมือนเดิม ถ้ามีเวลานะ แล้วก็อย่าแชทมาดึกด้วย แชทดึกพี่หลับแล้ว โอเค ถ้าวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณมาก บ๊ายบาย